เรื่องทั้งหมดที่จะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นการรวบรวมมาจากเรื่องเล่าในเว็บบอร์ดจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรานำมาแปลและเรียบเรียงใหม่ อาจมีการเปลี่ยนแปลงชื่อบุคคลและสถานที่ โปรดฟังเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม
เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากคืนธรรมดาธรรมดาในฤดูหนาวของปี สองพัน เมื่อผมกลับมาที่ญี่ปุ่นหลังจากย้ายไปเรียนที่อเมริกามาหนึ่งปี ช่วงเวลานั้นผมยังคงไม่หายคิดถึงบ้าน และโชคดีที่เพื่อนบางคนยังอยู่ที่ญี่ปุ่นหลังจากจบโรงเรียน ผมเลยมีคนไปเที่ยวด้วยในช่วงวันหยุดนี้ คืนหนึ่งหลังจากที่เราสามคนขับรถเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีจุดหมายอะไรจริงจัง เพื่อนของผมชื่อเจ ได้เสนอให้ไปที่สวนสาธารณะใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้าน เป็นที่รู้จักในหมู่คนท้องถิ่นว่า เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและสวยงาม เราขับไปถึงสวนประมาณสามทุ่ม ที่ลานจอดรถแรกเราจอดรถแล้วลงไปสูบบุหรี่และคุยกัน แม้จะรู้สึกเย็นในค่ำคืนที่มีลมพัด ผมก็ยังรู้สึกสงบ ก่อนที่เสียงยางรถหมุนกระทบถนนจะดังขึ้น จากการที่เจ ที่พยายามฝึกดริฟต์รถในลานที่ไร้ผู้คน แต่บางอย่างในความมืดมันทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองมาที่เรา แม้ผมจะหันไปมองต้นไม้และป่าที่อยู่ไม่ไกลก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่มันก็เหมือนมีบางอย่างที่ขยับในที่มืด บางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็น จู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋าก็สั่นขึ้น ผมสะดุ้งด้วยความตกใจจนเผลอกระโจนออกไปเล็กน้อย ความรู้สึกเครียดจากการมองต้นไม้ในความมืดยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้น ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโดยคิดว่าน่าจะเป็นน้องสาวที่โทรมา เพราะมือถือเครื่องนี้เป็นของน้องสาว ผมเองเพิ่งกลับมาอยู่ญี่ปุ่นแค่ไม่นาน เลยไม่มีแผนจะซื้อมือถือหรือซิมการ์ดใหม่ที่นี่ ผมออกมาไม่ไกลจากบ้านนัก จึงขอยืมน้องสาวมาใช้ เพื่อให้ครอบครัวติดต่อผมได้ แต่เมื่อเปิดขึ้นมาเห็นเพียงหมายเลขที่ไม่รู้จัก ไม่มีการบันทึกเบอร์ไว้ ผมตอบรับไปว่า สวัสดีครับ ด้วยความไม่แน่ใจ แต่แทนที่จะแนะนำตัว กลับมีเพียงเสียงหึงหึงเหมือนเสียงฝูงผึ้งกำลังบินอยู่ข้างหู และเสียงสัญญาณรบกวน ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง คือ ฉันเป็นเพื่อนของ เธอบอกเสียงเบาและเงียบไป เสียงนั้นทำให้ผมรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อน และน้องสาวของผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนมากมาย ด้วยความที่ไม่อยากแสดงท่าทางแปลกประหลาด ผมก็อธิบายไปว่า ผมคือพี่ชายของเธอ ใช้โทรศัพท์ของเธออยู่ ถ้าเธอต้องการติดต่อก็โทรไปที่บ้าน ผมคิดว่าแค่นี้ก็จบแล้ว แล้วก็วางสายไป พวกเราเดินออกมาจากตรงนั้นได้ประมาณ สิบ นาที โทรศัพท์ก็สั่นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้คิดว่าเป็นน้องสาวของผมแน่ ๆ ผมหยิบขึ้นมาทันทีและพบว่าเป็นหมายเลขเดียวกัน ผมรู้สึกสับสนมากขึ้น และรู้สึกไม่สบายใจจากการที่เธอโทรมาอีกครั้ง ทำไมคุณถึงออกจากที่จอดรถเมื่อกี้ เสียงผู้หญิงในสายถามมา ผมสะดุ้งและเกือบจะหลุดคำตอบไป แต่มันทำให้ผมชะงัก คุณรู้ได้ยังไงว่าเราไปที่ไหน เธอหัวเราะเบาๆ ฉันเห็นคุณอยู่ที่สนามหญ้า ฉันจะไปหา ผมกลืนน้ำลายลงคอ ความรู้สึกของการถูกมองจากที่ไกลๆ เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ทำไมเธอถึงรู้ทุกอย่าง การที่เธอรู้ว่าเราย้ายจากลานจอดรถไปสนามหญ้าหลังสวนแห่งนี้นั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมตัดสายทิ้งไป พยายามไม่คิดอะไร ต่อมาโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ผมรับสายด้วยความเครียด และในสายเธอพูดว่า ทำไมคุณหนีไป อย่าทิ้งฉันไปนะ ฉันเห็นคุณทั้งสามคนในสนาม เสียงของเธอฟังดูแปลกและคลุมเครือ และในสายผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ฉันเห็นคุณทั้งหมด คุณจะไปที่แฟมิลี่มาร์ทใช่ไหม รอฉันที่สนามหญ้านี่ก่อน ฉันกำลังจะไปหาคุณ ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง ผมไม่เข้าใจเลยว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปที่ร้านสะดวกซื้อแฟมิลี่มาร์ทเราตัดสินใจขับรถต่อไป คืนนี้มันจบแล้ว พวกเราตกลงกันว่าจะแยกย้ายกลับบ้านของแต่ละคน เรากำลังขับรถออกจากสวนแล้ว แต่ทันใดนั้น โทรศัพท์ก็สั่นขึ้นอีกครั้ง และผู้หญิงในสายพูดว่า มันน่าเสียดายที่คุณหนีไปก่อนที่ฉันจะถึง ผมหันไปมองที่เพื่อนๆที่นั่งในรถ เล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟัง เพื่อนๆทำหน้าตกใจและไม่เข้าใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเช่นกัน บางอย่างในค่ำคืนนี้ไม่ถูกต้อง พวกเราจึงตัดสินใจขับหนีไปอย่างเร็วที่สุด แต่แม้ว่าผมจะปิดโทรศัพท์ไปแล้ว เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นก็ยังตามหลอกหลอนผมมาตลอด คำพูดของผู้หญิงคนนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวผม ฉันเห็นคุณทั้งหมด พวกเราไปถึง Family Mart ในที่สุด เพื่อนของผมก็บอกว่า เธอรู้ได้ยังไงว่าเราจะมาที่นี่ เราเริ่มสงสัยว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญ หรือสิ่งที่จ้องมองผมในความมืด ผมยังหาคำตอบไม่ได้ คืนนั้นผมเอามือถือส่งให้น้องสาว ไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง ผู้หญิงคนนั้นไม่เคยโทรมาอีก ผมเคยค้นในอินเทอร์เน็ตว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างไหมที่สวนแห่งนี้ ผมเที่ยวโพสต์ถามในทุกเว็บ มีชาวเน็ตบางคนเล่าเรื่องการฆาตกรรมหญิงสาวในสวน และวิญญาณของเธอก็อาจจะตามหลอกหลอนพวกเขา ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ผมหวังว่าวิญญาณของเธอคงไม่ตามผมกลับมาที่อเมริกา แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเรื่องแปลกๆที่ผมเจอตอนกลับมาเยี่ยมบ้านที่ญี่ปุ่น และเรื่องทั้งหมดก็จบลงตรงนี้
หากเพื่อนๆชอบคลิปของเรา กดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณครับ